ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิความจำขี้หลงขี้ลืมแบบผมเนี่ยนะครับ ขอแนะนำเลย ถ้าไม่ดีจริงผมไม่บอกต่อครับ สวัสดีครับผมสุรศักดิ์ชัยอัตนะครับตอนนี้อายุหกสิบห้าปีแล้วนะครับ เคยเป็นเหมือนผมไหม เวลาเราอายุเยอะแล้วเนี่ย หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป สมาธิเอ่ยความจำเอ่ย มันเริ่มแย่ลงทุกทีอ่ะ แล้วก็ ทำให้เราขี้หลงขี้ลืมทำอะไรก็ช้าลง พอเป็นแบบนี้นะครับมันก็ทำให้เราหงุดหงิดคิดถึงมันทีแล้วหงุดหงิดทุกทีเลยครับ ยิ่งผมทำอาชีพการแสดงด้วยเนี่ย พอเวลาเข้าฉากนะ พอท่องบทได้ประโยคสองประโยค มันก็อยู่ๆก็ลืมไปซะอย่างนั้นอ่ะ อย่างนี้มันก็เครียดนะครับ พอเครียดแล้วเราก็หงุดหงิด การแสดงเนี่ยนะมันต้องมืออาชีพ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีแน่ ผมเองเนี่ยก็พยายามหาทางแก้ไขอยู่นะครับอย่างการนั่งสมาธิตอนแรกๆนี่ค่อนข้างจะยากหน่อยครับ จิตใจเรามันไม่นิ่งไม่มีสมาธิเอาเลย พอเริ่มทำบ่อยๆเป็นประจำก็รู้สึกดีขึ้นครับ ทำให้อาการหงุดหงิดน้อยลง แต่ว่าอาการหลงหลงลืมๆเนี่ยมันก็มาอีกแล้ว ส่วนเรื่องออกกำลังกาย ทำอยู่เป็นประจำนะ ก็ดีนะครับตอนที่ทำเนี่ยหัวโล่งขึ้นมาเลยทีเดียว แต่มันก็ดีแค่ช่วงที่เราทำไง
ครับผมใช่ครับ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวรีบไปโอเคขอบคุณมากนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็พอช่วงไหนที่เราทำงานหนักๆไม่มีเวลาอาการหลงหลงลืมๆมันก็กลับมาอีก มันเป็นปัญหาซ้ำๆซากๆแบบนี้แหละครับ จนกระทั่งผมลองค้นในอินเทอร์เน็ตดู แล้วก็ได้เจอสินค้าตัวหนึ่งน่าสนใจมาก ชื่อว่า Calcopa เขาบอกว่า เป็นสินค้าที่มาจากการวิจัยระดับสากลเลยนะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนที่ว่าเอาอาหารเสริมหรือว่ายาอะไรมากินก็ได้ถ้าไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่เชื่อถือได้เนี่ย ผมจะไม่เอาเข้าปากเลย ผมก็เลยติดต่อขอผลวิจัยจากทางแบรนด์รวมถึงข้อมูลที่สำคัญ ซึ่งเป็นงานวิจัยจาก Quality Plus Aesthetic International พอได้ลองอ่านดูแล้ว โอ้โหนี่มันของดีนี่หว่า มันช่วยได้โดยตรงเลยนะ ไอ้เรื่องความจำเนี่ย แถมยังทราบมาอีกว่ามีคุณหมอที่คอยช่วยแนะนำให้กับทางแบรนด์นี้ด้วย แบบนี้ เชื่อถือได้จริงๆครับอ๋อ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ไงครับ Calcopa อ้าว นี่เหลืออีกสองซองอีกเนี่ยสงสัยจะต้องสั่งเพิ่มซะละ หลังจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ผมก็ได้มาอ่านข้อมูลในหลังกล่อง แล้วก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตดูครับในงานวิจัยเขาบอกว่า Calcopa เนี่ยมีสารตัวบาโคปาหรือว่าสารสกัดจากดอกพรหมิที่มีกลไกบำรุงหลักๆอยู่สามเรื่องคือ หนึ่ง ต้านอนุมูลอิสระ สอง ปกป้องเซลล์ประสาท สาม เพิ่มการเรียนรู้และการจดจำ นอกจากนี้ Calcopa ยังมีสารสกัดอื่นๆที่บำรุงความจำอีกหลายตัวด้วยครับ และที่สำคัญคือไม่มีสารตกค้างไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยครับเรื่องนี้ผมขอเน้นเป็นพิเศษเลยครับเพราะตัวผมเองก็อายุหกสิบกว่าแล้วต้องระวังมากๆพอผมได้ดูงานวิจัยของจริงแล้วก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นว่านี่แหละคือทางออกที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้ผมได้ข้อมูลเหล่านี้ยังมีประโยชน์จากวิดีโอของคุณหมอที่ให้ความรู้และประโยชน์ของ Calcopa ได้อีกมากมายเลยนะครับ ลองหาดูได้จากทางแบรนด์เลยนะครับ มาแล้ว มาเรามาลอง ชิมกันดูเอาง่ายๆแบบนี้เลยนี่นะครับ ฉีกก่อน ฉีก เทไปครับ ง่ายๆชงเลยครับแบบนี้ ละลายเร็วนะแป๊บเดียวเอง ปั๊บ แล้วก็ ดื่ม ง่ายๆแบบนี้เลยครับชื่นใจมาก ชื่นใจจริง ดีเลยครับ ตั้งแต่ดื่ม Calcopa มาเนี่ยนะครับ รู้สึกได้เลยว่าความจำดีขึ้นมีสมาธิ แล้วก็คิดอะไรฉับไวมากขึ้นท่องบทนี่โหเดี๋ยวนี้สบายเลยครับ จำได้เร็วแล้วก็ไม่ลืมง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วตอนนี้นะ ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยคือเราไม่ต้องคอยที่จะแบกอาหารเสริมนู่นนี่นั่นพกไปพลุงพลัง ตอนนี้สบายเลยนะครับ นี่ Calcopa ตัวเดียวเลยเอาอยู่ครับ เพื่อสุขภาพที่ดีผมเลือก Calcopa ครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมาธิความจำขี้หลงขี้ลืมแบบผมเนี่ยนะครับขอแนะนำเลย ถ้าไม่ดีจริงผมไม่บอกต่อครับ Calcopa วิตามินบำรุงสมองแคลเซียมสูง Calcopa เอาอยู่ครับ